สวัสดีครับพบกับนิวัฒน์โซล่าเซลล์นะครับแตกแตนอีกแล้วที่อำเภอนายายอามนะครับจังหวัดจันทบุรี อ่าวันนี้มากับปั๊มสองแรงสองระบบ เอ ซี ดี ซี ของ Virgin ไม่ดิ้นได้ไงใช้จำนวนสี่แผ่นนะครับ โอ้โหน้ำแรงๆนะครับผม น้ำแรงๆโหดๆนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็หย่อนไปทั้งหมดสี่สิบเมตรนะครับผม ใช้ mono half cell สี่ร้อยหกสิบห้า วัตต์ G เอ่อ Tier one ของแบรนด์ JA นะครับผม ไฟแรงๆนะครับ นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสาสูงสองเมตรเช่นเคยนะครับตัวนี้ก็ดูดน้ำเติมบ่อสวนทุเรียนนะครับผม นะครับราคาก็ย่อมเยานะครับ เซตนี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผม จัดไป นะครับลูกค้า happy นะครับเพราะว่าเราติดอยู่หมู่บ้านนี้ จำนวนเจ็ดชุด นะครับอันนี้ก็ปากต่อปากนะครับก็สนใจติดต่อนิวัฒน์โซล่าเซลล์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สองไม่ไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บึ้ม สวัสดีครับ